จะสร้างทำไมคะดิฉันคิดว่านะคะช่วงนี้ป้าเถิกนะคะใช้เงินฟุ่มเฟือยอีหยานมานี่ จะสร้างทำไมคะสร้างสานฝันให้กับอ่าพวยเหรอคะยานมานี่ นะ เสือกกับเขาไปทุกเรื่อง เขาจะสร้างฝันรอผัวเขารอสามีเขามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ฮะเข้าใจปะ มึงไปเสือกอะไรกับเขาล่ะ ที่ทุ่งนานั้นน่ะ มึงเอาเวลาเนี่ย มึงเอาเวลาเนี่ยนะไปดูแลลูกเราไส้มึงเหรอลูกมึงป่วยอยู่เนี่ย เข้าใจปะ นี่นะคะ เห็น บอกว่าจะทำนู่นจะทำนี่ นะคะเห็นว่าจะทำอ่าบ้านสานฝันรอรอลุงนะครับนะ รอ รอลุงรอลุงพวย นะคะ ก็ จะทำทำไมนะคะ แสดงว่าลุงพวยเรามันทำไม่สำเร็จใช่ไหมคะเลยต้องมาสานฝันต่อ เห็นไหมคะ แล้วก็เห็นว่าจะบูรณะน้ำตกน้ำตกอย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็ก็ไม่เห็นทำเลยเอาเงิน เอฟ ซี มาต้องเยอะต้องแยะ นะคะและนี่นะครับร้านกาแฟร้านกาแฟก็ไม่เห็นเปรี้ยวเข้ามาทำเลย เห็นแต่ สวที่อยู่นั่นทำกัน ไหนล่ะคะนกยุง ฮะเห็นว่าต้นเดือนตุลาคมจะเอานกยุงเข้ามา ทำงาน นะคะสุดท้ายก็เอาเปรี้ยวเข้ามาเพื่อดักคอนกยุงมาให้นกยุงเข้ามานะคะ นะคะไหนล่ะคะน้ำพงน้ำพุที่ว่าตอนนั้นก็รับเงิน เอฟ ซี มาแล้วก็ไม่ยอมทำ นะไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นะคะไหนคะว่า อะไรของมึงนี่นะคะศาลพระภูมินะคะก็เต็มไปหมดเลยค่ะเต็ม เสือกอะไร เขาต้องพัฒนาบูรณาของเขาไปเรื่อย พัฒนาของเขาไปเรื่อยมันเสือกอะไร ฮะถามก่อน ฮะ ป้าแปลงผักเขาจะทำนู่นทำนี่สานฝันให้กับสามีเขา มันเป็นหนักส่วนไหนของมึงไม่ทราบ แล้วน้ำพุเขาจะสร้างเมื่อไหร่ มันเป็นหนักส่วนไหนของมึงไม่ทราบ แล้วน้องนกยุงจะเข้ามาทำงานเมื่อไหร่ ไม่หนักส่วนไหนมึงไม่ทราบ มึงเป็นมึงเป็นพ่อแม่เขาเหรอต้องจะกี้จะกาเขาขนาดนี้ฮะ ฮะ มึงดูลูกนอกไส้มึงสิ ฮะทำแต่วีรกรรม อีกคนนึงป้าเป็นผักสร้างพัฒนา ในลานองค์ปู่แต่อีกคนนึง ซื้อที่ดินสร้างแต่เวรสร้างแต่กรรม ให้กับตัวเอง นะแล้วก่อนหวยออกนี้ก็เจอกันอีกนะเออมึงไปยุ่งอะไรกับเขาเปี้ยมันจะเข้าไปทำงานหรือไม่ทำงานไม่เสือกอะไรกับมึงนกยุงจะเข้าไปหรือไปเสือกอะไรคะ ตอบค่ะ ถูกต้องไหมคะเสือกอะไรคะ อย่าหน้าด้านวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเขาไม่ให้ค่านะคะ เห็นไหมคะแม่นางเอกไม่พูดถึงเลยค่ะ ฮะ เขาไม่ได้ให้ค่าอะไรมึงเลยคะมึงเสือกอะไรกับเขาคะตอบค่ะ เสือกอะไรไม่ทราบคะ มันเป็นเงินของเขาเป็นเงิน เอฟ ซี เอฟ ซี จะให้ก็ไม่ไม่เสือกอะไรคะ เสือกอะไรกับมึงคะ ฮะ เสือกอะไรมึงไม่ทราบคะตอบกูก่อนได้ไหมคะมึงไม่ต้องไปเสือกไปเรื่องยุ่งเรื่องเขาค่ะลานพญานงลานพญานาคค่ะสิทธิ์ของเขาค่ะ นะคะ เออเขาสร้างลานพญานาคอีนี่ สร้างแต่เรื่องสร้างแต่ราวอีดำ นะคะ นะคดีฟาร์มก็รออยู่อีกแล้วนะคะนี่นะคะ นะคะ ไปเสือกอะไรเขาไม่ทราบคะ ถูกต้องไหมคะ เออเขาจะทำนู่นทำนี่รอสามีเขาออกมาเขายังมีความหวังเขาจะเขาจะได้ประกันตัวสามีเขา เกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบคะ หืม ตอบค่ะ จะประกันได้หรือไม่ประกันได้เสือกอะไรคุณไม่ทราบคะ ฮะอีบาน ฮะ ตอนนี้หิวแสงน่าดูนะคะขึ้นไลฟ์คนดูน้อยค่ะ ยอดไม่มีคนดูค่ะ ก็เลยเรียกเรตติ้งหรือมาเล่นเล่นน้ำมนต์ค่ะเพื่อให้ป้าสวนกลับค่ะแล้วก็ เอฟ ซี พอตอก็จะเข้าไปดูนะคะ แต่อย่าหวังนะคะ เอฟ ซี พอตอไม่เคยเข้าไปดูมึงเลย นะคะเออฝากไว้ให้คิดนะคะ อืม ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็อือหือตอนนี้ลุงพลกินหนมน้าอยู่นะคะอยู่ข้างในอือหือกระแดกกระแหนกกันน่าดู อีกไม่นานหรอกอีดำก็จะกินหนมน้า นะคะอีดำอีดำก็จะกินหนมหวาน นะหวานเจี๊ยบ เข้าใจปะเออไม่ต้องไปเสือกกับเขา เขาจะทำอะไร นะร้านกาแฟร้านกาแฟก็ไม่ต้องไปเสือกกับเขาสิ เข้าใจไหมเขาจะทำน้ำพุเมื่อไหร่สารเสริมมันเยอะก็เป็นเรื่องของเขาอย่าไปเสือกกับเขาสิ เข้าใจไหมคะ เออเขาจะปูกระเบื้องเขาจะตีฝ้าเขาจะทำนู่นทำนี่บ้านเพื่อรอพอรอลุงไม่เกี่ยวอะไรมึงไม่ทราบคะ ตอบค่ะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะคะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวค่ะ บอกเลยนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะ อือหือเกินเยียวยาค่ะ นะครับไม่รู้ว่า พ่อแม่คลอดมาทะลุมิติมาหรือไงคะ มิติเสือกค่ะเข้าใจไหมคะเสือกทุกเรื่องค่ะ โอเคไหมคะเออและนกยูงเนี่ยนะคะเขาจะมาทำงานเมื่อไหร่ เสือกอะไรกับมึงคะหลานเขาค่ะ อย่ามาเสนอหน้านะคะ เข้าใจไหมคะ มึงนี่หาช่องติงให้กับลูกมึงตลอดเลยนะคะ
พูดว่าวันที่เก้าหรือวันที่สิบมีการมีคุณกับทนายของคุณไปยืนถ่ายรูปกันอยู่หน้าศาลซึ่งเป็นศาลทางทางอีสานแถวบ้านคุณเนี่ยนะคะ โดยที่เหมือนกับว่าเออรับทำแทนรับมอบอำนาจมาจากนาทีให้มาดิฉันอยากจะบอกว่า มันไม่มีใครที่จะฟ้อง กล่าวหาคนอื่นในที่ที่ไกลบ้านตัวเองแล้วกลายเป็นว่าตัวเองต้องเดินทาง มาเวลาจะมาขึ้นศาลแทนที่คนถูกกล่าวหาจะลำบาก นะถ้าไอการฟ้องไป
กูฟ้องที่ ที่ไกลๆค่ะอีบานคะ นะคะกูไม่ได้ฟ้องที่อีสานค่ะ เข้าใจไหมคะกูลงทุนให้ทนายบินมาค่ะจ่ายค่าตั๋วให้ทนายค่ะ
แต่ถ้าไปกรุงเทพมันจะน่าเชื่อหน่อย แต่ทีนี้ถ้าเอาทนายเข้าไอแต่ไอข่าวมูบอกเองว่า เด็กทนายเด็กสองคนที่คิดเงินค่าทนายไม่แพงแต่เขาจะต้องจ่ายค่าเดินทางค่าอะไรให้
ถูกค่ะ
ถ้ามีการมาถ่ายรูปกันที่ศาลแถวกรุงเทพยังพอเชื่อได้
เขามาถ่ายรูปกันที่เขามาถ่ายรูปกันเขามากินข้าวกันที่กรุงเทพเข้าใจไหมคะทนายทนายจะเดินทางมา
เลยว่าพวกเราโดนกันอีกแล้วค่ะ ตามสะดวกค่ะคุณลำไย
โอ้โหนะคะ เขารอรอดูนะคะอียาหน้าแหกนะคะ ทนายก็เดินทางมากรุงเทพค่ะไปฟ้องภาคไหนไม่บอกนะคะ เข้าใจไหมคะ แต่ทนายเดินทางมาค่ะหน้าแตกอีกแล้วค่ะ หน้าแตกอีกแล้วค่ะ เข้าใจไหมคะใครจะไปถ่ายรูปที่อีสานคะบ้าหรือเปล่าคะ ร้อยเอ็ดเขาถ่ายรูปที่นี่อยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ เออเสือกทุกเรื่องค่ะเอาทุกเรื่องหยิบนู่นหยิบนี่มาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่ตัวเองไม่รู้หาเหวอะไรเลย อีดอกกระพือ ฮะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราติดตามชมได้ ออกมาเร่งใช่ไหมล่ะเออเร่ง เพราะว่าอยากเป็นหนึ่งใช่ไหมล่ะ เออเพื่อให้พี่เกิบโดนใช่ไหมล่ะมึงอยากเป็นหนึ่งใช่ไหมล่ะ เออเข้าใจป่ะเออคือมึงอยากให้พี่เกิบออกจากเรื่องนี้ใช่ป่ะแล้วมึงก็จะพูดวิเคราะห์เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วมึงก็จะเป็นหนึ่งใช่ไหมล่ะ เออนะ รอตามชมนะคะ